อมดาดในกระทะให้มันอร่อยนะจ๊ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆจ้ะข้าวผัดต้องผัดนานๆ อินจุดเช็คอินจ้ะ ตรงนี้เลย ข้าวผัดบ้านสวนริมคลองนะจ๊ะ ข้าวผัดบ้านสวนริมผัดไปพลิกไปพลิกมาคนไปคนมาจ้ะข้าวผัดข้าวผัดจ้าอินจุดเช็คอินจ้ะ ตรงนี้เลย ข้าวผัดบ้านสวนริมคลองนะจ๊ะ ข้าวผัดบ้านสวนริม ข้าวผัดจ้ะข้าวผัดข้าวผัด ข้าวผัดมาแล้วอาหารจานด่วนอาหารจานด่วน <laughs> ข้าวผัดบ้านสวนริมคลองเสิร์ฟแล้วจ้ะ เสิร์ฟแล้วนะคะค่ะเป็นข้าวผัดครอบครัวจ้ะไข่ดาวครอบครัว แม่สุทินีบ้านสวนริมคลองนะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดเพื่อนๆเสร็จแล้ว ข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวจ้ะข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวนะจ๊ะ เมนูข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวของเราเสร็จไข่ดาว5 ฟองจ้ะ ข้าวผัดเสร็จแล้ว มาทานด้วยกันนะจ๊ะทุกคน มาทานด้วยกันจ้ะแม่สุทินีบ้านสวนริมคลองนะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดผัดไปพลิกไปพลิกมาคนไปคนมาจ้ะข้าวผัดข้าวผัดจ้าเริ่มกดหัวใจให้กันทุกวันนะจ้า ขอบคุณมากมายจ้าขอบคุณมากมายผัดไปพลิกไปพลิกมาคนไปคนมาจ้ะข้าวผัดข้าวผัดจ้าหอมดาดในกระทะให้มันอร่อยนะจ้า ข้าวผัดต้องผัดนานๆจ้ะข้าวผัดต้องผัดนานๆ ค่ะ เสิร์ฟร้อนๆเลยนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวผัดจ้ะข้าวผัดข้าวผัด ข้าวผัดมาแล้วอาหารจานด่วนอาหารจานด่วน ผัดไปพลิกไปพลิกมาคนไปคนมาจ้ะข้าวผัดข้าวผัดจ้าเพื่อนๆเสร็จแล้ว ข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวจ้ะข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวนะจ๊ะ เมนูข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวของเราเสร็จของข้าวผัดก็คือมีข้าวเย็นแล้วเราก็นำมาผัด ข้าวร้อนๆมันจะแฉะ เนาะ ข้าวเมื่อวานนี้เรานำมาผัด ผัดไปพลิกไปพลิกมาคนไปคนมาจ้ะข้าวผัดข้าวผัดจ้าแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ จุดเช็คข้าวผัดครอบครัวจากข้าวผัดครอบครัว มาทานด้วยกัน ร้อนๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมคลิปวิดีโอ ข้าวผัดของเราก็หน้าตาออกมาน่าทานเลยจ้ะ ไข่ดาว 5 ฟองจ้ะ ข้าวผัดเสร็จแล้ว มาทานด้วยกันนะจ๊ะทุกคน มาทานด้วยกันจ้ะ <laughs> ของ โอ้โอ้ จะได้กินไหม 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 งานนี้ <laughs> เริ่มกดหัวใจให้กันทุกวันนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ขอบคุณมากมาย หอมใส่ ใส่น้ำปลา ชูรส น้ำตาล แค่นี้พอจ้ะ เครื่องปรุงเล็กน้อย แค่นี้พอ ผัดไปนานๆ ผัดให้มันหอม ข้าวผัดครอบครัวจ้ะ ข้าวผัดครอบครัว มาทานด้วยกัน ร้อนๆ เลยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่มารับชมคลิปวิดีโอค่ะ เพิ่มความอร่อย เรียกแขกเรียกคน ข้าวผัด ที่มาของ ค่ะ เสิร์ฟร้อนๆ เลยนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวผัดรถไฟ ข้าวผัดรถไฟ ผัดข้าวใส่กับซีอิ๊วหวาน ชอบกระเทียมทุบกระเทียม ชอบหอมทุบ ร้อนๆ เสิร์ฟร้อนๆ เลยนะจ๊ะ เสิร์ฟร้อนๆ เลย ของข้าวผัดก็คือมีข้าวเย็น แล้วเราก็นำมาผัด ข้าวร้อนๆ มันจะแฉะเนาะ ข้าวเมื่อวานนี้เรานำมาผัด ไข่ดาว 5 ฟองจ้ะ ข้าวผัดเสร็จแล้ว มาทานด้วยกันนะจ๊ะทุกคน มาทานด้วยกันจ้ะ ผัดไปพลิกไปพลิกมา คนไปคนมาจ้ะ ข้าวผัด ข้าวผัดจ้า ข้าวผัดจ้ะ ข้าวผัด ข้าวผัด ข้าวผัดมาแล้ว อาหารจานด่วน อาหารจานด่วนจ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวจ้ะ ข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวนะจ๊ะ เมนูข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวของเราเสร็จค่ะ เสิร์ฟร้อนๆ เลยนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวจ้ะ ข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวนะจ๊ะ เมนูข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวของเราเสร็จ หอมดาดในกระทะให้มันอร่อยนะจ๊ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆ จ้ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆ ข้าวผัดของเราก็หน้าตาออกมาน่าทานเลยจ้ะ ข้าวผัดรถไฟ ข้าวผัดรถไฟ ผัดข้าวใส่กับซีอิ๊วหวาน ชอบกระเทียมทุบกระเทียม ชอบหอมทุบหอมดาดในกระทะให้มันอร่อยนะจ๊ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆ จ้ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆ หอมใส่ ใส่น้ำปลาชูรสน้ำตาลแค่นี้พอจ้ะ เครื่องปรุงเล็กน้อยแค่นี้พอ ผัดไปนานๆ ผัดให้มันหอม ข้าวผัดครอบครัวจ้ะ ข้าวผัดครอบครัว มาทานด้วยกัน ร้อนๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมคลิปวิดีโอ ของ โอ้โอ้โอ้ จะได้กินไหม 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 งานนี้ ของ โอ้โอ้โอ้ จะได้กินไหม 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 งานนี้ หอมใส่ ใส่น้ำปลาชูรสน้ำตาลแค่นี้พอจ้ะ เครื่องปรุงเล็กน้อยแค่นี้พอ ผัดไปนานๆ ผัดให้มันหอม อินจุดเช็คอินจ้ะ ตรงนี้เลย ข้าวผัดบ้านสวนริมคลองนะจ๊ะ ข้าวผัดบ้านสวนริม หอมใส่ ใส่น้ำปลาชูรสน้ำตาลแค่นี้พอจ้ะ เครื่องปรุงเล็กน้อยแค่นี้พอ ผัดไปนานๆ ผัดให้มันหอม ผัดไปพลิกไปพลิกมา คนไปคนมาจ้ะ ข้าวผัด ข้าวผัดจ้า ข้าวผัดบ้านสวนริมคลองเสิร์ฟแล้วจ้า เสิร์ฟแล้วนะคะ ค่ะ เป็นข้าวผัดครอบครัวจ้ะ ไข่ดาวครอบครัว แม่สุทินีบ้านสวนริมคลองนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดของข้าวผัดก็คือมีข้าวเย็น แล้วเราก็นำมาผัด ข้าวร้อนๆมันจะแฉะเนาะ ข้าวเมื่อวานนี้เรานำมาผัด อินจุดเช็คอินจ้ะ ตรงนี้เลย ข้าวผัดบ้านสวนริมคลองนะจ๊ะ ข้าวผัดบ้านสวนริม เพื่อนๆ เสร็จแล้ว ข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวจ้ะ ข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวนะจ๊ะ เมนูข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวของเราเสร็จ ร้อนๆ เสิร์ฟร้อนๆเลยนะจ๊ะ เสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะ เพิ่มความอร่อย เรียกแขกเรียกคน ข้าวผัด ที่มาหอมดาดในกระทะให้มันอร่อยนะจ๊ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆจ้ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆ ค่ะ เพิ่มความอร่อย เรียกแขกเรียกคน ข้าวผัด ที่มาของ ร้อนๆ เสิร์ฟร้อนๆเลยนะจ๊ะ เสิร์ฟร้อนๆเลย ผัดไปพลิกไปพลิกมา คนไปคนมาจ้ะ ข้าวผัด ข้าวผัดจ้า หอมดาดในกระทะให้มันอร่อยนะจ๊ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆจ้ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆ เลิฟกดหัวใจให้กันทุกวันนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ขอบคุณมากมาย หอมดาดในกระทะให้มันอร่อยนะจ๊ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆจ้ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆ เริ่มกดหัวใจให้กันทุกวันนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ขอบคุณมากมาย หอมดาดในกระทะให้มันอร่อยนะจ๊ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆจ้ะ ข้าวผัดต้องผัดนานๆ จ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวจ้ะ ข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวนะจ๊ะ เมนูข้าวผัดไข่ดาวครอบครัวของเราเสร็จของ <laughs> โอ้ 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 จะได้กินไหม จะได้กินไหม จะได้